ครับผมช่วงนี้เป็นช่วงบุญกฐินจริงๆครับ ดึกดื่นเที่ยงคืนก็เจอ หนึ่งสาวกับสามชาย มาประจำฮะชรัญญาคงเต็มคงมาหาเถียงนาแถวนี้ คงมีเปิดฟอร์ทำการแสดงแน่นอนครับชรัญญาเต็มเมาแป๋ผมก็ว่า คนบ้ามาจากไหน แต่ดูแล้วน้ำมันหมด ผมก็เลยช่วยฮะ สงสัยมาหาเถียงนา เถียงนาครับผม
เบื่อโซฟาไปเถียงนาบ้างก็ได้ อากาศสบายสิของสิง่ายได้หลายทาง
20 บาท พอน้ำดื่มเชิญได้ที่นี่ หากจะเป็นฝั่งขวา นี่คือศาลาไม่ใช่เถียงนาศาลาป่าช้าบ้านดอนทันนั่นเองครับ อย่างไรก็ตามฮะ หากทำการแสดงที่เถียงนาก็อย่าลืมยืดอกพกถุงด้วย ผมไม่มีถุงยางมาให้ฮะ แต่ผมพร้อมเสมอเมื่อผมพกถุงปุ๋ยใส่ปลาขอบคุณครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็ได้ปลา HIV ซิฟิลิสนะฮะ ระวังให้ดี เพราะ ต้องใส่ถุง ถุงปุ๋ยบ้าไปแล้ว